เอาเลยป่ะเอาเลยนะ เอาเลย มาดิ มา เอาอีกป่ะ มาดิ มานอนดีๆ มาพ่อจับเอง จับปั๊บปั๊บปั๊บไล่เข็มขัดฟึบฟึบ ไป พอแล้ว เหนื่อย ผิดทาง ผิดทาง พอแล้วเหนื่อยพอ
เอา
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ไอ้ไม่
อันนี้ไงนอน เดี๋ยวเดี๋ยวดิ กุมแม่งเลยออกมา เดี๋ยว
คุม
มานอน
นอนนอน
ผิดทาง นอนตรงนี้ดิเอาหัวมางี้ อ้าวผิดทางเอา มาพ่อจับเอง แขนเก็บแขน โอเค ไปแล้วนะ ไม่เลิกแล้วทีนี้ ไปเหยียบไปก่อนเดี๋ยวจับผ้าใหม่ลุกก่อน ลุกออกไปไกลๆเลย ไปนี่มายืนทางนี้มายืนตรงหมอนข้างนี่ มานอนตรงนี้ ผิดทาง ปึ๊บ แขน ปึ๊บปึ๊บ ไปเลยนะ กอดหมอนไปด้วยกอดหมอนไป ไปเลยนะหานี่หมอนไว้ นี่หมอนไว้ ไปเลยนะ ฮึบ <laughs> พอแล้ว